สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอินดี้วิถีพอเพียงมื้อนี้นะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาชม บ้านสวนนะครับเพิ่งเฮ็ดได้บ่โดนครับ เป็นบ้านสวนของ ลุงโอ้ฟาร์มนะครับฟาร์มไก่ชนของอาจารย์โอ้เพิ่นเนาะครับ อ่านี่ครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหนึ่งหมู่สอง ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง นะครับ อ้าวเก็บภาพให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเป็นเสียงพากย์นะครับเพราะว่า เจ้าของฟาร์มเพิ่นบ่ค่อยสะดวกปานใดเพิ่นขี้อายเนาะเพิ่นบ่ค่อยให้สัมภาษณ์เดี๋ยว คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำบ้านสวนของเพิ่น อาศัยเสียงพากย์ก่อนเนาะพี่น้อง นี่ครับเริ่มจากทางเขาของเพิ่นนะครับเพิ่นจะจะปลูก ขุดเป็นคอกใส่ไก่ด้านข้างเนาะพี่น้อง ปลูกกล้วยนะครับเป็นแถวย้ายมานะครับมีถั่วพู ปลูกบักถั่วพูถั่วแปบนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับริมสระจะลงเป็นบักพร้าวน้ำหอมกับ ตะไคร้นะครับริมบ่อแล้วก็ มีมันแก้วครับมันแก้วญี่ปุ่นนะครับ ปลูก เป็นพืช กินหัวนะครับ เพิ่นกะไว้ก็จะปลูกไม้สามระดับสี่ระดับนะครับ ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยนะครับเลี่ยดินกินหัว ตอนนี้เพิ่นลงบักพร้าวน้ำหอมครับ ในบ่อนะครับเพิ่นครับอาจารย์โอนะครับลุงโอฟาร์มนางเทเลออยู่ครับ เบิ่งทีมงานสร้างครับ ปรับปรุงบ้านสวนอยู่ ผู้ดูแลครับน้าน้อยครับ ผู้ดูแลฟาร์มนี่ อาจารย์นะครับเป็นสร้างนำ นี่นั่งคุมงานอยู่ เสื้อแดงๆไปละพี่น้อง บรรยากาศดีครับบ้านสวนลุงโอฟาร์มนะครับ นี่ครับด้านหลังของผมนี่เพิ่นก็ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ที่นั่งบรรยากาศชิวๆนั่งกินกาแฟยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นคอกงัวนะครับนี่ คอกงัวกับคอกไก่ กำลังเฮ็ดอยู่ยังบ่ทันแล้วครับ นะครับต่อพอนั่งเบิ่งนาอยู่ เขานี่เป็นเขาเจ้านะครับหมอมะลิร้อยห้า ตัดใบแล้วนะครับ หญ้าขึ้นครับก็เลยตัดไป ในฟาร์มมีนกเป็ดครับนี่ครับเพิ่นเลี้ยงนกเป็ดไว้พร้อม นกเป็ดน้ำครับนี่ สำหรับพี่น้องไปยามนะครับเด็กน้อย ไปเบิ่งได้นะครับ มีแนวให้เบิ่งให้ชมนะครับ
แบบเต็มฉบับเร็วๆนี้ตัว
ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ครับรอบบ้านนะครับ ด้านหลังก็สิเป็น ดอกแคพี่น้อง ไปแกงส้ม หนึ่งไส้ปลานะครับ พืชผักหลากหลายครับ ด้านหลังบ้านก็นี่ครับ ต้นแค่ต้นใหญ่แล้วนะครับ ดอกแค่ก็หลาย ปลูกไว้แนวนี้บ่อึดอยู่อึดกินครับ ปลูกไว้กินไปอยากลดการซื้อนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นต้นละมุดกรอบนะครับ มันแก้วญี่ปุ่น ต้นละมุดเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ถัดมาก็สิเป็นพืชผักสวนครัวครับต้นกะเพรา โหระพานะครับผักแป้น กุ้ยช่ายบ้านหรือกุ้ยช่ายนะครับบ้านเราเอิ้นผักแป้น ต้นหอมผักอีตู่ ยืนค้ำแอวเบิ่งอยู่
แบบเต็มฉบับเร็วๆนี้ตัว
ขี้อายเพิ่นเจ้าของฟาร์มเพิ่นขี้อายนะครับ มีบักฮุ่งบักเขือบักพริก
แม่นบักตัวผู้ตัวแปบ
ครบครับอยู่นี่ครบ
กินได้
ที่
ปลูกไว้ครบไม้
เกิดเองครับ
ผลก็มีบักม่วง ครับต้นบักม่วงต้นบักขามป้อม บักขาม ขอบในบ่อก็มี ลงปลาเลี้ยงกบนะครับ
อันนั้นอันนั้นขึ้นแต่พุ่นบ่น่าอันแปลง
กบในกระชัง
แปลงนั้นผู้ใดขึ้นขึ้น
คอยเฮ็ดนะครับ
แปลงนั้นผู้ใดขึ้น ขึ้นยังไงสัน
เป็นบ่อเก็บน้ำไว้ถ้าใช้ในฟาร์มนะครับ นี่ครับอันนี้ก็มันแก้ว มันแก้วญี่ปุ่นครับปลูกเป็นพืชคลุมดินไว้ ให้บักม่วงนะครับ เช้าต้นบักม่วงสิใหญ่ก็ได้กินมันไปหลายสุดแล้วครับ ด้านติดริมรั้วก็สิเป็นบักถั่วครับ ก็ลงบักถั่วเหน็บไว้ ปลูกไม้มีอยู่มีกินครับลดการ ซื้อเพิ่นว่า มีบักนาว ครับกระถางเดียวมีทุกอย่างครับ มีเทิงบักนาวมีเทิงบักเขียเคีย นะครับมีเทิงบักแตงโม ขึ้นนำกันเลยครับกระถางเดียว เครื่องใส่ตำบักหุ่งครับนี่ครับใส่ป่นใส่แจ่ว
ต้องตำตาละ
บักนาวก็อยู่นี่บักเขือเทศก็อยู่นี่ครับไต่ลงมาก็เป็นบักพริกครับ กระถางเดียวครบเลย ครับ ซุ้มด้านข้างบ้านนี่จะเป็น แบล็คเบอร์รี่ครับ แบล็คเบอร์รี่เด้อ เพิ่นเพิ่งลงปลูกครับ กำลังติดกำลังงาม กาเสียดเลยขึ้นซุ้มไปนี้นะครับ ส่วนที่เห็นไปหันเป็นจักรยานสำหรับออกกำลังกายครับ ปั่นเพื่อ ให้สปริงเกอร์หด ผักหด ต้นแบล็คเบอร์รี่นะครับนี่ครับ จักรยานปั่นใส่ใดนะครับ ปั่นน้ำขึ้นมาหดต้นไม้ครับ หดผัก บ่ต้องย่างหดนะครับ นั่งปั่นเดี๋ยวมัน สปริงเกอร์สิทำงานเองนะครับ อันนี้งามคักครับนี่โหระพา ออกดอกแล้วนะครับ เอาไปตากไปหว่านขยายได้อีกนะครับ แบล็คเบอร์รี่ส่วนหนึ่งกำลัง แตกยอดนะครับ เท้าเครือแล้ว มีสองฝั่งนะครับ จะเป็นภายใน ด้านข้างของบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นศูนย์ของไม้ไว้ ด้านข้างก็จะเป็นบ่อกบนี่นะครับที่เห็นเป็น กระเบื้องนะครับ <coughs> เพิ่นจะเลี้ยงกบนะครับ เลี้ยงไปแล้วครับชุดหนึ่ง นะครับ ครับเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเด้อพี่น้อง บ่ทันได้สัมภาษณ์เพิ่นบ่ครับ เพราะว่า เพิ่นขี้อายนะครับ บ้านสวน ลุงโอ้ฟาร์มไก่ชนนะครับ สายเลือดดีมีความคมผสมลีลาเด้อพี่น้อง อ่าแปลง นี่ก็อยู่ พิกัดบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหนึ่งหมู่สองนะครับ บ้านดอนแคนตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าเป็นคลิปแนะนำเดี๋ยวสิมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของอ่าบ้านสวนลุงโอเรื่อยๆนะครับอ่าเพราะว่าก็บ่อยู่ อยู่บ่ไกลกันครับอ่าฟาร์มผมนะครับของผู้ไทยถ้ำอยู่ไกลกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ